เอ้ยร้อนขนาดนี้นอนกลางวันไม่ไหวแฮะโดเรมอน
อะไรนะในนี้จังจ๋า
อะไรกันอยู่ตรงนั้นเหรอ ร้อนเราจะตายไปยังนอนหลับอยู่ในตู้ที่เก็บที่นอนอีกเหรอแถมยังปิดประตูนั่นอย่างนี้ด้วยนี่โดเรมอนเป็นไรเปล่า
หลับสบายจังเลย
นี่มันอะไรอะ
ที่นอนน้ำยังไงเล่า
ที่นอนน้ำเหรอ
ชักจะอุ่นขึ้นมาแล้วสิเอาไปเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นๆมาแทนดีกว่าแฮะ นี่มาตรงนี้ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็โรยไอ้นี่ลงไป
ฮะ
นี่
เฮ้ย
เอาแล้วนะทำของใหม่เลยดีกว่า ผงโรยสำหรับใช้กับน้ำก่อนอื่นก็เอาผงโรยดินเหนียวมาโรยใส่น้ำแบบนี้เลยนะ จากนั้นน้ำก็จะปั้นเป็นรูปร่างต่างๆได้เหมือนกับดินเหนียวเลยนี่ไงเล่า
ว้าว
จะ เอามาทำให้เป็นที่นอนให้เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเอามานอนเลยมันก็จะพังนะดังนั้นก็ต้องโรยด้วยผงโรยฟองน้ำให้มันนุ่มๆนิ่มๆหน่อยไง
ฮะ อุ้ย นิ่มฟูเหมือนกับฟองน้ำเลยอะ <laughs> เฮ้ยเย็นสบายดีจังเลยโอ้โห <laughs> ดีจัง แบบนี้คงนอนหลับสบายใจเลย
อันนี้มันที่นอนของฉันนะอย่ายุ่งนะเฮ้ย
อ๋อ
นี่ไง
ฮึบ
โป๊กเลยฉันใช้ผงโรยเหล็กทำให้มันแข็งขึ้นมาเหมือนกับเหล็กเลย
โอ้ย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 เจ็บ โอ้ย นี่นายนี่ใจร้ายชะมัดเลย
กระโดดดีนะขอโทษนะขอโทษ
ผงโรยด้วยผงสำหรับใช้กับน้ำก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติน้ำได้
ใช่แล้วล่ะจะทำให้เป็นพลาสติกหรือว่าโฟมก็ได้นะมีหลายแบบเลยอ้าวโรยลงไป นี่แบบนี้นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหม
อ๋อโหยสนุกจังเลยสนุกจังเลย <laughs> แล้วเนี่ยฮะ
อ๋ออันนั้นนะถ้าให้กลับคืนเป็นน้ำนะหมดเลยโอ้
อ๋อเหรอ เฮ้ย
โนบิตะ กำลังทำอะไรอยู่ในบ้านเหรอ
คือ
เช็ดเช็ดเช็ด
ดูสิ จะเอาน้ำมาใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ
เลย ช่วยชะมัดเลยเป็นเพราะว่านายน่ะทำซีซัวเลยแหละ
ครับ เฮ้ย จริงสิถ้าทำบ้านสำหรับนอนกลางวันด้วยไอ้นี่เป็นไงมั่งอะถ้าเป็นบ้านที่ทำด้วยน้ำทั้งเพดานผนังแล้วก็พื้นแล้วก็จะต้องเย็นสบายเหมาะสำหรับนอนกลางวันแน่ๆเลยนะ ฉันว่า
ฝันเฟื่องแล้วไม่ไหวหรอกนะนายรู้ไหมว่าสร้างบ้านทั้งหลังนั้นมันใช้น้ำเยอะขนาดไหน
จริงสิ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วที่ที่เราสามารถใช้น้ำเท่าไหร่ก็ได้
ที่รอบตัวมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย
ไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่
ไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่ ว้า
ว้า
วถึงแล้วถึงแล้ว
ว <laughs> เย็นสบายสดชื่นจังเลย
ทะเลทะเล โรยผงดินเหนียวลงไปเลยนี่เชาะเชาะเชาะ
มีน้ำเยอะขนาดนี้ แล้วเราก็มาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆกันเลย
ใช่ใช่ใช่ไปเลย
เอารีบขนรีบขน
เอาอีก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 
เยอะเยอะเยอะเลย
เอาบ้านหลังใหญ่นะเฮ้ยเหนื่อย
นี่นะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยชะมัดเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแรง
ไอ้โอ้ยก็น้ำมันหนักจะตายไปอ่ะจริงสิใช้นั่นดีกว่าเครื่องสร้างตึกด้วยน้ำก่อนอื่นนะก็เขียนแบบแปลนของตึกที่ต้องการก่อนเอาแบบไหน
ดีละทำให้ใหญ่ๆกันแล้วกัน มีห้องสำหรับนอนกลางวันเยอะๆด้วย เสร็จแล้ว
เอาแล้วก็ใส่แปลนเข้าไปตรงนี้ วางขวดผงโรยเอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยจึ๊กอ่ะ จึ๊กจัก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 แล้ว มาเลย ส่งมาส่งมาไปเลยน่าสร้างเลยสร้าง
โอ้เป็นก้อนๆเลยสุดยอด
มันจะช่วยสร้างตึกน้ำให้เราตามแบบแปลนโดยอัตโนมัติ
<laughs> เอ้ยแบบนี้สบายดีเหมือนกันเนอะเอ้ยจริงด้วย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้
โอ
ย้
ขยันจังนะชิซุกะเนี่ยอากาศออกจะร้อน เออชิซุกะฉันจะช่วยให้มะ
เออ อ๋อโนบิตะ
ก็โรยผงไอ้นี่ลงไป
โอ้แต่มันหนักมากนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนี่เดี๋ยวทำให้ดู
เอ๊ะ อ้าวทำไม เอ๊ะ เอ๊ะเอ้ยอะไรอะ
ผงโรยฟองน้ำนี่จะทำให้น้ำเป็นเหมือนกับฟองน้ำเลยอะ
ไหนเอ้ยเฮ้ยนุ่มดีจริงๆ
ตอนนี้ฉันกำลังสร้างตึกด้วยน้ำอยู่พอดีเลยชิซุกะจะไปด้วยกันมา
สร้างตึกด้วยน้ำเหรอ
เอ้ยเย็นสบายมากเลยฟูฟูเอ้ย โอ้ฟู ไอ้นี่ฉีดเลยฉีดเข้าหูด้วย เอ้ยลอบโอ้เข้าหูเหมือนกันเอ้ยนี่เอาไปบ้างเอาไปมั่งเอ้ย
ใช้น้ำเปลืองชะมัด ใช้ผงโรยฟองน้ำ
ฮะฮะ
โอ๊ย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 
เฮ้ยลูกอะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ยอ๋อ น้อยจะต้องไปตากแกนะแก
เออนี่ฉันมีที่เย็นสบายอยู่ด้วยสนใจไหม
นี่ฉีดได้ก่อนเลย
โห
โอ้ยอดจังเลยอ่ะ
สวยจังเลย
คิดว่าอีกสัก30 นาทีคงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
กว่าจะถึงตอนนั้นเราก็ใช้น้ำสร้างอะไรเล่นก่อนดีกว่าไหม
ลองสร้างเรือกันดีไหมล่ะนะ
ดีนะงั้นทุกคนมาแข่งกันดีกว่านะ
ถ้าอย่างนั้นนะติดมอเตอร์นี่เข้าไปด้วยกันแล้วกัน
พอเสร็จแล้วก็เอามาอวดกันเลยนะ เรื่องปั้นดินเหนียวน่ะถนัดอยู่แล้ว เนี่ยเฮ้ยตรงนี้ ทำให้แข็งเหมือนกับเหล็กแล้วก็ติดมอเตอร์เข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อย <laughs> ชิซุกะคงตกใจต้องตั้งชื่อให้มันด้วยนะเนี่ยเอาเรือ โนบิไททานิก <laughs> แต่ฟังดูแล้วถ้าจะจมแฮะ เอาเรื่องชื่อคิดทีหลังก็แล้วกัน ไปก่อน
ไงชิสกาโอ้โหเท่ดีนี่นา
โอ้โห
น่ารักใช่ไหมล่ะของเสนออ่อนก็ดูดีนี่นะ
ฉันเองก็ลำบากแทบแย่เหมือนกันเลยนะ <laughs> ของโนบิตะน่าสนใจดีนะสงสัยว่าจะปั้นดินเหนียวก้อนใหญ่ๆมาทำเป็นเรือแบบลวกๆแน่นอนเลยล่ะ
เฮ้ย ดูนะ ฉันจะสร้างของเจ๋งๆให้พวกนายตกใจ
ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเป็นไงของฉันลำมันเริ่มเลยเจ๋งใช่เปล่าเฮ้ย
โอ้โหใหญ่จังเลย
อะไรกันเนี่ยเรื่องพวกนายลำเล็กจะมัดยากเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ยลำใหญ่ก็ใช่ว่ามันจะดีนะเรือน่ะมันต้องเร็วเอาไว้ก่อนเสียถึงจะดี
เฮ้ยแจนมารวงฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในโลกทั้งเรื่องขนาดและความเร็วนั้นจะบอกให้เด้อ
ง่าดีละงั้นแข่งกันไปจนถึงแหลมตรงโน้นเลย
ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว
แต่ว่าโนบิตะเขายังไม่มานะ
ช่างขนาดไม่ต้องไปสนใจโนบิตะหรอก
ยังก็คงทำให้สำเร็จอยู่ดีเราจะโนบิตะอย่าไปสนใจมันเลย
ทำเสร็จแล้ว เรือลำนี้คือโนบิตะ แต่ว่าเรื่องชื่อช่างมันเถอะ
เอาแล้วนะ
โอ้
พร้อมเริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยฉันไปด้วยคนรอด้วย โอ้ยทุกคนไปกันเร็วน่าดูเลยแต่ว่าเราติดมอเตอร์ไว้2 อันดินะ <laughs> ถึงจะจม
เรือของใจแอนชาจังเลยนั่นเนี่ย
แบบนี้ยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้เอ้ยต้องแบบนี้เลยทุ่มซะเอ้ยจมมันซะเลย จมมันซะเลย จมมันซะเลย จมมันซะเลย
ใจแอนทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย
โทษทีนะแต่เผลอเพิ่งไปชนเข้าไม่ทันเห็นนะขอโทษทีเอ๊ะอะไรทำไมมันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลง
เปียกหมดเลยอ่ะ
ใจแอนน่ะ
เฮ้ยจะโนบิตะต่างหากเล่า
เดี๋ยวก่อนสิ เอานะแค่ใช้ผงโรยผ้าเนี่ยก็ทำชุดสำหรับเปลี่ยนได้แล้ว
เป็นไง
ว้าย
ฮะ ว้ายตายแล้วเดี๋ยวสิอุ้ยทำไมมันซีทรูมองทะลุปุโปร่งเนี่ย
ใช้ผงโรยสีเติมสีสันหน่อยก็ไม่เป็นปัญหาแล้วล่ะ
เป็นไงเหมาะใช่ไหมเนี่ย
ลองปรับแต่งดูนิดหน่อยก็ดีนะ
อยากลองสมแบบนี้สักครั้งตั้งนานแล้ว
เหมาะมากเลยจ้าชิสุกะจ๋า
เอ้ยตึกน้ำสร้างเสร็จแล้วนะ
ยอดเลยเจ๋งแป้งมันเริ่มเทิม ใหญ่โต
โอ้โหยอดมากเลย
ว้ายลื่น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 โอ้ย
เฮ้ยนี่จะกับน้ำแข็งนะ
อ๋อ นี่ไงสเก็ตน้ำแข็ง
โอ้โหชิสุกะเก่งจังเลย
เอ้ย เออ
ฉันก็เจ๋งนะเจ๋งไหมโดเรมอน
อ้าวก็ไม่เลวนี่ อะไรกันเข้าใจคิดเหมือนกันนี่นะ
ดีแน่ฝีมือ
โอ้โห ดีแหละฉันก็ นอนกลางวันดีกว่า เย็นชะมัดในที่สุดก็ได้นอนกลางวันอย่างสบายใจสักที อุ้ยอะไรแสงมันจ้าไม่ไหวแสงแดดมันแสบตานอนไม่หลับอ่ะ
แบบนี้ต้องกันอยู่ข้างนอกเลยไม่ใช่หรือไงเนี่ยแสงทะลุทะลวง
ใช่อย่างนั้นมันใจมันไม่สงบเลยเนาะ
แต่อย่างนั้นนะใช้ผงโรยสีย้อมสีเลยดีกว่าไหม
เออ
เออจริงด้วย
ย้อมสีไปเลยดีกว่าให้มันมืดหน่อย
ใช่เมื่อกี้มันซีทรู
โรยเข้าไปโรยเข้าไป
นี่แสงอาทิตย์ลอดได้เป็นไง โอ้ยละลายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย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  อะไรกันนะเนี่ยอะไรกันนะเนี่ยเหมือนวุ้นเลยเหมือนวุ้นกะทิเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ไม่ใช่วุ้นกะทิแล้วครับเหมือนขี้โคลนครับโอ้อ้าวเฮ้ยยุ่งแล้วดิ
เอาตายแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้ยแย่แย่แล้วแย่แล้ว
เอาไม่ตายแกได้แก
ต้องทำผงโรยให้กลับคืนเป็นน้ำนี่